กินอาหารเสริมทำไมต้องนอน ICU สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตเป็นเพื่อนให้ความรู้ทางการแพทย์ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ ผู้ป่วยรายหนึ่งที่ปรึกษาผมขณะที่มานอนใน ICU นะครับ เขามีประวัติที่น่าสนใจก็คือ มีอาการ ชาๆมาโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มีความผิดปกติเกิดขึ้น แล้วก็มีประวัติว่าเขากิน ยาด้วยตัวเองนะครับ พวกอาหารเสริมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็ที่ ICU นะครับ ก็มีผู้ป่วยหญิงคนหนึ่งเนี่ยอายุสักประมาณสัก 60 ปีนะครับ เขามีอาการชาๆตามแขนและขานะครับ แล้วก็มีอ่อนเพลีย มีใจสั่นเล็กน้อยนะครับ มีอาการคลื่นไส้อาเจียนด้วยเนาะ แล้วก็มีประวัติซื้ออาหารเสริมเนี่ยทานเองในช่วงนี้นะครับ ในช่วง 1-2 เดือนนี้ เขาบอกว่ามันเป็นเห็ดหลินจือผงนะครับ แล้วก็อาหาร5หมู่แบบผงนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า อาหารเสริมหลายๆอย่างเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ ซึ่งบางอันเนี่ยเราจะต้องดูว่าการผลิตเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่นะครับ บางครั้งมันอาจจะเป็นอาหารเสริมหรือยาที่อาจจะไม่ผ่านมาตรฐาน เราอาจจะเคยได้ยินข่าวที่กินไส้กรอกแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นใช่ไหมครับ มีโรคที่ชื่อว่าเมทิโมโกลบินีเมีย คราวนี้เนาะ คราวนี้เนี่ยพวกอาหารเสริมเนี่ยมันก็พร้อมจะมีสารปนเปื้อนหลายๆอย่างได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ในผู้ป่วยรายนี้เนี่ยก็มาพบคุณหมอสมองก่อนนะครับ ก็เขาก็มีการตรวจเพิ่มเติมนะ ก็พบว่าเขาก็เอาไม้เนี่ยไปเคาะดู reflex ของร่างกายเนี่ยปรากฏว่ามันลดลงนะครับ ปกติเราอาจจะเคยเห็นคุณหมอเขาใช้ไม้ที่มาเคาะตาม ขาตามแขน แล้วก็มีการกระตุกของขากระตุกของแขนใช่ไหมครับ ปรากฏอาการกระตุกนั้นเนี่ยมันลดลงนะ แล้วก็คลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยก็มีเต้นผิดจังหวะนะครับ แต่เป็นแบบไม่รุนแรงนะ แล้วก็ค่าการทำงานของไตคนนี้ปกตินะครับ คนนี้ไตยังดีอยู่นะ แต่ว่าที่ตรวจเจอก็คือพบเกลือแร่แมกนีเซียมเนี่ยสูง แม้จะตรวจซ้ำแล้วเนี่ยก็ได้สูงนะครับ คนนี้ได้ขึ้นมาประมาณ 7.2 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ซึ่งค่าปกติประมาณ 1.8 ถึง 2.4 นะครับ คนนี้ก็คือมีภาวะแมกนีเซียมสูงนะครับ ตอนนั้นเขาก็มานอน ICU แล้วก็ ผมก็ไปร่วมดูด้วยนะครับ คราวนี้ภาวะแมกนีเซียมสูงเนี่ยมันเกิดได้จากอะไรบ้างนะครับ โดยปกติแมกนีเซียมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับไตนะ ไตเป็นตัวที่รักษาสมดุลของตัวแมกนีเซียมนะครับ ถ้ามีแมกนีเซียมสูง เราก็จะดูก่อนว่า 1 มีไตวายไหมนะครับ เพราะว่าเราก็มักจะพบได้ในคนที่มีไตวายอาจจะเป็นไตวายเฉียบพลัน หรือไตวายเรื้อรังก็ได้นะครับ อันที่ 2 คืออาจจะได้รับยาแมกนีเซียม กลุ่มนี้เนี่ยบางทีคุณหมอเขาจะให้ในการรักษาผู้ป่วยตั้งครรภ์ที่มีภาวะครรภ์เป็นพิษนะครับ เราจะมีการให้ยาแมกนีเซียมตัวนี้ในการรักษาด้วย บางครั้งก็อาจจะมีระดับที่มันสูงกว่าปกติเพื่อให้ยามันได้ระดับนะครับ ตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเราได้รับยาเยอะเกินไป อันที่ 3 มีการกินแมกนีเซียมขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้บางทีเราไปซื้ออาหารเสริมเราไม่รู้หรอกว่ามันมีแมกนีเซียมผสมหรือปนเปื้อนมาหรือเปล่านะครับ บางครั้งมันอาจจะมีปนเปื้อนมาเลยทำให้มีระดับของที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็ได้รับแมกนีเซียมแบบเรื้อรังเรื้อรังมาเรื่อยๆแล้วมันก็สูงผิดปกติได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นโรคทางต่อมไร้ท่อเช่นโรคพาราไทรอยด์เบาหวานที่มีเลือดเป็นกรดหรือการสลายตัวของเซลล์มะเร็ง พวกนี้เราอาจจะพบว่ามีตัวแมกนีเซียมขึ้นสูงได้นะครับ แต่หลักๆเลยก็คือ พบในพวกโรคไตหรือคนที่กินแมกนีเซียมเข้ามานะครับ คราวนี้แมกนีเซียมมันมีผลอย่างไรบ้างล่ะ ถ้าเกิดว่ามันสูงใช่ไหมครับ เราพบว่าระบบประสาทเนี่ยเป็นอาการที่พบได้บ่อยที่สุดเลยนะครับ เช่นปฏิกิริยารีเฟกลดลง ปฏิกิริยารีเฟกก็ไอ้ที่แขนกระตุกขากระตุกเวลาหมอเอาไม้มาเคาะนะครับ แล้วก็อาจจะง่วงซึมได้นะ แล้วก็มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ อันที่2คือระบบหัวใจ อาจจะมีหัวใจเต้นช้า การนำไฟฟ้าของหัวใจเนี่ยถูกขัดขวางนะครับทำให้มันเต้นผิดจังหวะได้ แล้วก็มีความดันต่ำได้นะครับ ส่วนนั้นที่ 3 อาการไม่จำเพาะเช่นคลื่นไส้อาเจียนนะครับ ซึ่งในผู้ป่วยรายนี้ก็จะมีเรื่องของปฏิกิริยารีเฟกที่ลดลง มีคลื่นไส้อาเจียนนะครับ แล้วก็มีหัวใจที่คลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติเล็กน้อยนะครับ ก็หลังจากได้รับการรักษาเนี่ยผู้ป่วยรายนี้หลักๆเลยนะครับ ก็คือหยุดยานะครับ หยุดยาหรืออาหารที่มีส่วนผสมของแมกนีเซียมนะครับ ก็คือผมก็แนะนำให้หยุดอาหารเสริมไปเลยนะครับ แล้วก็มีการให้สารน้ำอาจจะมีการให้ยาขับปัสสาวะด้วยนะครับ แล้วก็พอดีคนนี้ไม่มีไตวายนะครับ ก็เลยไม่ต้องทำการฟอกไต แต่ในคนที่มีไตวายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คืออาจจะต้องฟอกไตนะครับ ต้องฟอกไตเพื่อเอาออกมานะครับ ก็หลังจากทำการรักษาแล้วผู้ป่วยรายนี้ก็แมกนีเซียมก็ในเลือดก็กลับมาเป็นปกติ อาการผิดปกติที่มีก็หายดีเลยนะครับ การรักษาคนนี้ก็คือง่ายที่สุดก็คือหยุดอาหารเสริมที่ทานอยู่นะครับ อาจจะเป็นอาหารที่ มีการปนเปื้อนเกิดขึ้นนะครับ ครับ โดยสรุปก็คือยาหรืออาหารเสริมถ้าเราจะซื้อมาทานนะ ต้องดูส่วนประกอบ แล้วก็ดูการผลิตที่ได้มาตรฐานนะครับ ตรงนี้สำคัญนะ เพราะมันอาจจะมีโลหะหนักหรือสารอื่นๆปนเปื้อนได้ อาการของแมกนีเซียมเกินเนี่ยมักจะพบได้อาการทางระบบประสาทและหัวใจนะครับ แล้วก็การรักษาที่สำคัญเลยก็คือหยุดยาหรืออาหารเสริมนั้นๆนะครับ ครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมก็จะเอาเนื้อหาทางการแพทย์มาอธิบายง่าย ๆ ให้เราเข้าใจกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ